สวัสดีไต้หวัน part สองนะครับก็ทริปนี้ทั้งทริปเราจะอยู่แต่แค่ไทเปเท่านั้นนะครับวันนี้เป็นวันที่สองในไทเปนะฮะเดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟยามเช้าสักนิดนึงนะครับจะเป็นร้านที่ใกล้ๆโรงแรมนั่นเองผมพักอยู่ที่ Click Hotel นะครับเป็นไทเป Main Station ก็คือเดินจากโรงแรมแบบไม่ถึงห้านาทีก็ถึงร้านกาแฟแล้วนะครับถ้าใครหากาแฟยามเช้านะครับร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำนะถ้าสมมติถ้าคุณพักอยู่ไทเป Main Station นะครับแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านอิซากายะนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนั่นเองเดี๋ยวจะแปะชื่อร้านไว้ให้เผื่อใครจะตามไปถ่ายรูปนะครับจากไทเป Main Station นะครับผมคิดว่านั่งแท็กซี่ไปน่าจะสะดวกที่สุดก็ลองเอาที่อยู่ให้แท็กซี่ดูนะครับแล้วเราก็ลองเปิด Google Map ตามนะครับว่าเขาไปถูกหรือเปล่าร้านก็คือด้านขวามือป้ายสีเหลืองๆนั่นเองนะครับเห็นโคมแดงไหมแต่ว่าในซอยนี้ถ่ายไปจะเห็นตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนั่นเองก็จากที่ลองถ่ายนะครับผมพกมาแค่เลนส์แปดสิบห้าระยะเดียวนะดังนั้นเวลาถ่ายที่ต้องแนบติดพื้นเลยแต่ว่าถ้าใครใช้ iPhone หรือว่ามือถือถ่ายผมคิดว่าน่าจะสะดวกกว่าแล้วก็เก็บภาพได้มุมกว้างมากกว่าหรือว่าถ้าใครจะเอากล้องใหญ่ไปถ่ายก็อาจจะต้องเอาเลนส์มุมกว้างไปนิดนึงนะครับเพื่อความสะดวกจุดนี้ผมแนะนำให้มาเช้านิดนึงแล้วกันเพราะว่ารถยังไม่เยอะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นทางสัญจรนะครับจะมีรถผ่านไปผ่านมาตลอดเวลา หลังจากถ่ายรูปนะครับเดินมาหน่อยก็จะมีป้ายรถเมล์นะครับเราก็จะขึ้นรถเมล์เพื่อจะไปตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งแต่ว่าตรงใกล้ๆตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นหมู่บ้านโบราณนะเดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายรูปด้วยเช่นกันใครจะ search Google นะครับก็ search ว่าซื่อซื่อหนานซุนนะครับไทเปอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมแปะภาษาอังกฤษให้เผื่อใครจะไป search นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่สามารถถ่ายไปเห็นไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งได้เช่นกันนะครับ จากตรงหมู่บ้านโบราณนะครับเราสามารถเดินไปตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งได้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวกันนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ขึ้นไปชั้นที่สำหรับชมวิวแต่ว่าเราจะไปแวะที่ร้านกาแฟนะครับแล้วก็สามารถชมวิวได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าที่ไหนร้านเนี่ยจะชื่อ Simple Cafa นะครับแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องมาติดต่อตรง information ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะชี้แจงมันจะมี minimum spend อยู่สมมุติว่าถ้าคุณขึ้นไปเฉยๆเนี่ยคุณแค่สั่งน้ำหนึ่งแก้วก็ได้แต่ว่าถ้าคุณนั่งโต๊ะริมหน้าต่างเนี่ยมันจะมีบังคับขั้นต่ำอยู่ว่าเท่าไหร่นะครับลองไปสอบถามดูได้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้นแปดสิบแปดนะครับจริงๆออกมาเนี่ยก็เห็นวิวแล้วนะครับก็ออกมาจากลิฟต์เดินมานิดนึงเลี้ยวด้านซ้ายนะครับเราก็จะเจอร้านกาแฟโซนที่นั่งในร้านนะครับก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราจะจ่าย minimum spend เท่าไหร่ถ้าอยากนั่งริมกระจกก็จะแพงขึ้นมานิดนึงจริงๆโต๊ะริมกระจกเนี่ยสมมุติถ้ามาสี่คนใช่ไหมครับสั่งเครื่องดื่มคนละแก้วขนมคนละอย่างผมคิดว่าน่าจะพอดีกับ minimum spend แล้วตรงนี้คุณนั่งได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่าสมมุติว่าถ้าใครไม่อยากจะนั่งริมหน้าต่างนะครับสามารถนั่งตรงริมผนังสั่งแค่เครื่องดื่มแก้วเดียวก็ได้แล้วเสร็จจากร้านกาแฟนะครับเราก็ลงมาที่ชั้น บี หนึ่ง นะครับไปที่ food court ไปหาข้าวเที่ยงกินนั่นเองนะครับที่นี่สามารถแตะบัตรใช้ไอ้บัตรที่เราใช้นั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ได้เช่นกันนะครับในการจ่ายเงิน เดินออกมาจากตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับมาทางบรีซี่เนี่ยตึกที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะก็จะเดินไปที่ตึกชื่อนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่ง เราจะเดินไปที่ Pop Mart Store สาขาแรกนะครับในไทเปแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบร้านขายของเล่นของ Pop Mart Official เลยนะแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่มากมันไม่ได้มีของขายเยอะขนาดนั้นนะในความรู้สึกผมแต่ว่าก็ถ้าใครมาก็ถือว่ามาช้อปปิ้งแถวนี้ก็แวะมาดูแล้วกันสำหรับใครที่ชอบ art toy นั่นเองใกล้ๆร้าน Pop Mart นะครับจะมีร้านไอศครีมอยู่เป็น soft serve นะครับอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะแต่ว่ามีขายที่ไต้หวันด้วยอันนี้ก็คือเป็นแบบอันหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับอยากให้ลอง หลังจากนั้นนะครับเดินกลับมาที่ตึก Breeze นะครับจะมีร้านรูปตัว X อยู่นะฮะก็คือร้านชื่อ สิบพัน นะครับเป็นร้านกาแฟมาจากนิวยอร์กนะอันนี้ติดหนึ่งในสามนะเป็น Top ทรี Best Specialty Coffee Brand เลยนะครับของนิวยอร์กก็ถือโอกาสลองสักนิดนึงที่ร้านก็จะมีขายครัวซองด้วยแต่ว่าตัวครัวซองผมคิดว่าเฉยๆนะส่วนกาแฟวันนี้ลองเป็นอเมริกาโน่มีทั้งคั่วอ่อนกับคั่วเข้มนะลองทั้งสองตัวเลยแบบว่าดีเลยนะแบบมาลองได้หลังจากเดินช้อปปิ้งเสร็จก็เดินกลับมาที่ตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับก็เห็นคนถือถุงของเล่นมาแบบเยอะแยะมากมายเราก็เลยถามเขาว่ามันมีงานอะไรเหรอเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมีงานแบบงานอนิเมะนะครับซึ่งอยู่ตึกข้างๆนั่นเองนะครับเสียค่าเข้าหนึ่งร้อยสามสิบเท่านั้นก็ซื้อตั๋วเข้าไปนะครับก็เลยไปลองเดินดูแบบของแบบยิ่งใหญ่อลังการมากแบบเหมือนคนที่นี่เขาแบบชอบอนิเมะมากเลยนะฮะแบบเยอะแยะมากมาย หลังจากเดินช้อปปิ้งเดินเล่นเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเซี่ยไห่นะครับซึ่งสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เขาแนะนำให้มานะครับสามารถไหว้เรื่องทั่วไปได้แบบว่าสุขภาพการงานต่างๆสามารถไหว้ได้หมดนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องความรักก็จะมีแบบทริคพิเศษที่เขามีแบบแนะนำไปด้วยนะคะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในคลิปอีกทีหนึ่งด้วยสังเกตนะครับจะมีอาคารเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะถ้าเบอร์หนึ่งเนี่ยถ้าไหว้เรื่องปกติทั่วไปก็ไปซื้ออุปกรณ์การไหว้ที่เบอร์หนึ่งได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครจะไหว้เรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วก็ไหว้เรื่องอื่นๆด้วยก็ให้เดินไปตรงเบอร์สองนะครับคือถ้ามาไหว้เรื่องทั่วไปนะครับเขาจะมีเขียนขั้นตอนอยู่ซึ่งมันเป็นภาษาจีนแต่ว่ามันจะมีภาษาอังกฤษซึ่งเราสามารถขอใบนั้นได้นะแต่ว่าข้อหนึ่งถึงข้อสี่มันไม่มีอะไรมากนะครับก็คือเหมือนไปซื้ออุปกรณ์แล้วก็เขาบอกว่าให้จุดธูปหันหลังให้ศาลแล้วก็ไหว้หลังจากนั้นเขาจะไล่ลำดับให้ไปไหว้ที่ไหนบ้างนะครับจะมีเบอร์ตั้งแต่เบอร์ห้า หก เจ็ด แปดอะไรก็ไล่ไปนะครับซึ่งจุดที่ไหว้เขาจะมีแบบหมายเลขเบอร์ให้กำกับอยู่แล้วนะครับส่วนที่ใครจะมาไหว้เกี่ยวกับพวกเรื่องความรักนะคุณไปตรงจุดที่ซื้อของเกี่ยวกับไหว้เรื่องความรักนะจะมีเจ้าหน้าที่เขาพาคุณไปไหว้เองนั่นเองนะครับก็คือถือว่าบริการสะดวกสบายมากๆเลยนะครับตรงย่านศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบย่านเมืองเก่านะเป็นอีกย่านหนึ่งที่น่าเดินนะครับจะแบบมี ตึกลานบ้านช่องต่างๆมันจะแบบมีสไตล์แบบเป็นอิฐอิฐโบราณโบราณนิดนึงนะครับสวยดีซึ่งวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากนะครับแล้วเมื่อคืนก็มีอาการแบบอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกินเนื้อแบบไปเยอะมากๆนะครับวันนี้ก็เลยรู้สึกแบบไม่ไหวจริงๆก็แอบมีแผนว่าอยากจะไปเดินตลาดชินหลิน Night Market นะครับซึ่งเป็นอีกย่านหนึ่งที่อยากจะแนะนำเผื่อใครมีโอกาสได้ไปนะแต่ว่าตอนแรกว่าจะไปแต่ว่ามันไม่มีสภาพจริงๆก็เลยกลับไปแถวโรงแรมนะครับชื่อโรงแรมซีซ่านะครับก็คือใกล้ๆโรงแรมคลิกโฮเทลจะเป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งที่ใกล้ๆกันนะครับเดินไปด้านล่างมันจะเป็นซีซ่าพาร์คนะครับก็จะเป็นคล้ายๆศูนย์อาหารมีแบบร้านอาหารให้เราไปกินนะก็หาอาหารง่ายๆกินหลังจากนั้นก็เดินต่อไปด้านล่างนะครับมันจะเป็นย่านโซนขายของตรง เอ็ม อาร์ ที นะครับก็ไปแวะร้านคอสเมทนะครับนะครับก็จะเป็นร้านแบบคล้ายๆวัตสันบ้านเรานั่นเองมันจะมีของขายซื้อของฝากนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาซื้อน้ำแร่นะครับเขาบอกว่าดีกันก็เลยกะว่าจะซื้อเป็นของฝากนั่นเองนะครับแล้วก็สมมุติถ้าซื้อถึงยอด สองพัน นะครับคุณสามารถทำ tax refund คืนที่ร้านได้เลยนะครับไม่ต้องรอไปสนามบินหลังจากซื้อของฝากเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้รู้สึกทั้งเมื่อยตัวเมื่อยขานะครับก็เลยถือโอกาสมาขอนวดสักนิดนึงนะครับซึ่งแถวไทเป Main Station เนี่ยร้านนวดค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยมาลองนวดดูซึ่งราคาอาจจะสูงกว่าที่ไทยพอสมควรนะครับแล้วก็การตกแต่งร้านจะแบบแตกต่างจากที่ไทยนะแบบร้านมันจะออกแนวสว่างๆนิดนึงนะแต่ว่าโดยรวมเขาก็นวดดีใช้ได้เลยนะครับ เช้าวันสุดท้ายก่อนกลับไทยนะครับมาไทเปแล้วไม่ไปวัดหลงซานก็อาจจะไม่ถึงนะฮะก็เลยต้องไปซะหน่อยสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปได้นะครับแค่สองป้ายเท่านั้นซึ่งผมเอามาไว้วันสุดท้ายเพราะว่ามองว่าเดี๋ยวไฟเรากลับมันจะกลับช่วงบ่ายดังนั้นเราไปไหว้พระตอนเช้าแล้วก็กลับมาเก็บกระเป๋าแล้วค่อยเดินทางนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เจอฝนเลยจนมาวันนี้นั่นเองนะครับก็วันนี้ก็ถือว่ารับน้ำมนต์เปียกปอนก่อนกลับไทยนั่นเอง เท่าที่สังเกตนะวัดไต้หวันเนี่ยก็คือหลักๆก็คือไหว้ได้ทุกเรื่องนะแล้วก็แต่ละวัดเนี่ยจะมีแบบจุดขายมีกิมมิคเรื่องความรักด้วยนะครับที่วัดหลงซานก็มีเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าใครไปไหว้เนี่ยหลักๆก็คือเข้าทางด้านประตูขวาแล้วก็วนไปทางซ้ายแล้วก็ออกประตูด้านซ้ายนะครับแต่ว่าถ้าใครจะมาไหว้เกี่ยวกับเรื่องความรักจะต้องไปด้านมุมซ้ายนะครับหลังจากคุณไหว้จุดตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะมีโต๊ะอยู่แล้วก็จะมีที่เอาไว้โยนอ่ะ คุณจะต้องหยิบอันนี้นะครับแล้วก็ไปจุดที่คุณไหว้เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ไปนั่งแล้วก็อธิษฐานแล้วก็โยนให้ออกคว่ำกับหงายนะครับสามครั้งติดพอออกสามครั้งติดเรียบร้อยแล้วคุณก็จะไปหยิบด้ายแดงนะครับแล้วก็เอานะเอากลับไปไว้ กับตัวนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างของขึ้นชื่อที่นี่ก็คือเครื่องรางนะครับคุณสามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อดูได้นะว่าเครื่องรางแต่ละชนิดเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วคุณก็เลือกซื้อได้แล้วเครื่องรางทั้งหมดพวกนี้นะครับรวมถึงถ้าคุณไปขอด้ายแดงด้วยนะครับคุณจะต้องเอามา activate นะครับก็คือเพิ่งรู้มาก่อนเหมือนกันว่าเหมือนแบบเราซื้อเครื่องรางเสร็จแล้วอ่ะจะต้องมาเปิดบริการใช้งานนะครับก็คือมาไหว้ที่กระถางธูปตรงนี้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าให้มาวนที่กระถางธูปตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการแบบ activate แบบเปิดใช้งานนั่นเอง แล้วก็ออกมาจากที่วัดนะครับเดินมานิดนึงก็จะมีพวกเป็นตึกอิฐๆอย่างเงี้ยนะครับเผื่อจะมาแวะถ่ายรูปได้นะครับแต่ว่าวันนี้ฝนตกก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปอะไรเยอะแยะนะครับ หลังจากนั้นก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที กลับโรงแรมนะครับแต่ว่าช่วงเช้าคนจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ กลับมาโรงแรมอาบน้ำเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปสนามบินก็จากที่พักนะครับเราก็เดินข้ามไปได้เลยนะครับไปตึกใหญ่ๆอันนี้นั่นเองนะครับมันก็จะคือเป็นสถานีไทเป Main Station นะครับซึ่งเราจะไปขึ้นรถไฟ เอ็ม อาร์ ที ไปสนามบิน ที่ไทเป Main Station มันจะมีไทเปซิตี้มอลล์ด้วยนะครับก็จะเป็นอีกห้างหนึ่งที่น่ามาเดินแต่ว่าจริงๆกะว่าจะมาเดินตั้งแต่วันแรกที่มานะแต่ว่าทุกอย่างมันดู delay ไปหมดเลยก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาเดินในไทเปซิตี้มอลล์นะครับมันน่าจะเปิดประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะเผื่อใครจะมาแวะเดินนะครับ ว่าแล้วก็เดินทางไปสนามบินดีกว่านะครับตามป้ายดำๆอันนี้นะครับที่เขียนว่า Airport นั่นเองนะครับเดินไปเรื่อยๆตามทาง สมมุติว่าถ้าใครไม่มีบัตรรถไฟฟ้าก็สามารถไปซื้อตั๋วได้นะครับแต่ว่าสมมุติถ้ามีอยู่แล้วก็สามารถใช้บัตรที่เราขึ้น เอ็ม อาร์ ที ปกติตืดเข้าไปได้เลยนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเพราะว่ารถมันออกทุกๆสามสิบนาทีแล้วก็เรานั่ง Express นะครับก็ใช้เวลาอีกประมาณสามสิบห้านาทีวันนี้เราขึ้นที่ Terminal หนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าใครไปแล้วไม่แน่ใจว่าบัตรมันมีเงินเหลือหรือเปล่านะครับเราก็สามารถเช็คได้ตู้นี้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครจะเติมเงินก็ขั้นตอนการเติมเงินก็จะมีประมาณนี้
วางบาท
Insert banknotes or coins. Press confirm when all payment has been inserted. Topping up. Transaction complete. Please take your card.
Receipt เอาไหม
ไม่เอากันโอเคสีแดงเลย ป่ะจบ
ก็ตอนเดินลงมานะครับก็ไม่ต้องงงว่าจะต้องขึ้นฝั่งไหนนะเพราะปกติมันจะมีแค่ฝั่งเดียวที่ไปสนามบินนะครับก็รอดูละกันก็นี่ก็เป็นภายในด้านในนะครับก็จะไม่ได้มีการล็อกที่นั่งนะครับไปเร็วนิดนึงจะได้มีที่นั่งเพราะคนค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้เราถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปที่ Tax Refund นะครับตามป้ายสีแดงก็ไปที่เครื่องนะครับจะมีเจ้าที่คอยให้บริการอยู่แล้วก็เอาเอกสารให้เขาพาสปอร์ตแล้วก็เอกสารที่ได้จากร้านค้านั่นเองนะครับเขาจะถามว่าจะเอาคืนเป็นเครดิตหรือเป็นเงินสดนะครับเราไปช่องเงินสด Cash Counter นั่นเองนะครับคนอาจจะเยอะนิดนึงแต่พอเสร็จแล้วก็เดินทางไปตรงที่ป้าย boarding ได้เลยนะครับเพื่อที่จะไปเช็คอินแต่ว่าเราเช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วทำให้ไม่เสียเวลาอะไรมากนะครับ หลังจากผ่านตมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในซื้อของฝากนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ ผมก็แนะนำขนมเปี๊ยะนะ อันนี้มี สาม ไส้ให้เลือกด้วยกันนะครับ จะมีไส้เผือกแล้วก็เป็นเผือกที่มีไส้ด้านใน แล้วก็เป็นลาวาคัสตาร์ดนะครับ ลองเลือกดูเป็นของฝากและกันเผื่อใครยังไม่มีไอเดีย ก็หลังจากซื้อของฝากเรียบร้อยแล้วเราก็ไปรอที่ gate นะครับ เพื่อเดินทางกลับประเทศไทยนั่นเอง ทริปนี้แบบมาไวไปไวนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ